ต้นมะกรูดเพาะไว้หลายต้นเลย อยากหยังกินอันนั่นล่ะ นี่นี่แตงไทยผมมาสิมาแยกเห็นบ่ต้นน้อยๆมัน มันยังบ่พอแยกหรอกแต่ว่าผมบ่ค่อยมีเวลาเวลา เสร็จจากงาน เสร็จจากการซ่อมงานแล้วก็ เวลาว่างก็สิมาจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองฝ่ายสู้ผู้ทุกคนครับมา เมื่อนี้มาพบกันอีกแล้วกับเขยไทย กับสะใภ้อีสาน เมื่อนี้สิมาแยก แยกส่วนอ่อนของแตงไทยครับพี่น้อง เดี๋ยว มันยังบ่พอแยกดอกแต่ว่าบ่ค่อยมีเวลา บ่ค่อยมีเวลาครับว่าเฮ็ดจากการ ว่าการทำงาน ผมก็เลยว่าสิ ลองแยกลองเบิ่งมันยังมันต้นอ่อนอยู่ แต่ว่าก็สิผสมดินก้อนดินก็แถวๆนี้แหละครับ ก็แถวแถวนี่ละหลังช็อปเฮานี่ละหลังช็อปซ่อมบำรุงเฮานี่ละ ดินก็ซื้อมา แปดถุงร้อยพี่น้อง มาไว้ดับปรุง ปลูกไว้พอได้อยู่ได้กินล่ะครับ อยากย่างกับปลูกอันนั้นละพื้นที่มีจำกัด เป็นทั้งสิ้นล่ะ ชีวิตของคนไก่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ชีวิตของคนไก่บ้านเฮา อยากย่างกับปลูกอันนั้นล่ะก็จะได้ประหยัดเงิน ประหยัดเงินประหยัดทอง เทลงไปครับ เทลงไปคลุกเข้าเข้าใส่กัน ก็ได้ประหยัดเงินประหยัดทอง ก็ได้ซื้อข้าวเจ้าเอ๊ะแต่นี่ เศรษฐกิจพอเพียง แม่นบ่ อันนี้ก็ต้นมะกรูดเด้อพี่น้องเด้อ ต้นมะกรูด หนึ่งสามสี่ อันนั้นต้นพริก หัวกะลง ยังบ่ได้ไปใส่มาใส่อยู่ อันนี้สิเป็นตะไคร้ ปลูกไว้ใส่ต้มใส่แกง ตะไคร้เฮา คลองหลังช็อป งามๆเลยพี่น้องธรรมชาติพุ่นน่ะ โอ้ยพุ่น
อันนี้ต้นมะม่วงเบาเด้อพี่น้องเด้อ ดกดกปีว่างั้น ดกคักดกเนี่ย อันนั้นสิแม่นต้นกล้วยหอมจะเป็นหอมทอง ถัดไปนั่นสิแม่นต้นมะฮุ่ง อืม ต้นมะฮุ่ง อันนี้ก็แม่นต้นกะเพราป่ากะเพราพี่น้อง ต้นมะฮุ่งป่ากะเพรา
ในต้นมะกรูด ต้นมะกรูดเพาะไว้หลายต้นเลย อยากหยังกินอันนั่นล่ะ นี่นี่แตงไทยผมมาสิมาแยกเห็นบ่ต้นน้อยๆมัน มันยังบ่พอแยกหรอกแต่ว่าผมบ่ค่อยมีเวลาเวลา เสร็จจากงาน เสร็จจากการซ่อมงานแล้วก็ เวลาว่างก็สิมาจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ต้นพริก ฮ้อนหลายก็ตายแล้วล่ะ อันนี้เป็นใบบัวบกพอได้กิน ใบบัวบกหรือว่าผักหนอกนั่นล่ะครับพอได้อยู่ได้กิน อุปกรณ์การแยก สอนครับพี่น้องสอน ลองแยกมันจะหาถุงกันนะ จะรอดบ่ เป็นการทดลองเด้อพี่น้องเด้ออย่าเพิ่งดราม่ากันเด้อ มันยังเป็นส่วนอ่อนอยู่ แนวห้องบ่มีเวลาเนาะ ก็เลยจะลองแยกลองเบิ่งกันเด้ เอาถุงละจักสองต้นก็พอ แยกเบิ่ง สิรอดให้บ่ ในกระถางกับนี้ต้นหญ้าต้นยู อ่า เอาซะเนาะแดดหลายๆ อ่าเนี่ย สองต้น <laughs> โอ้ยแค่น้อยก็นะ